ยามมื้อแลงค่ะ พี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลง5 โมง6 โมงแล้วบ่ทันได้ไปตลาดนัดว่าสิเศร้าทำงานล่ะ ก็เลยถ่ายคลิปจักหน่อยหอบ่ทันหอบ่ทันพี่น้องเอ้ยเบิ่งบักสีดา สวนภูริดาชาแนลนะคะ สวนตัวเอง สวนเจ้าของมาเองด้วยนี่พี่น้องว่ามันทายสวนคนอื่นค่ะ สวนยายแจม สวนป้าแจมเอง สวนภูริดาชาแนลค่ะ เบิ่งดกดกพี่น้องเอ้ยดกคักดกเนี่ยผู้เจ้าว่าได้ลอดเอาลอดปานอุโมงค์ สัวว่าต้นนั่นสัวว่าหน่วยใหญ่กว่านี้นี่หน่วยใหญ่กว่านี้นี่อันสิโกบลงมาหากันหมดโค้งลงมาหากันหมดได้นี่พี่น้อง แต่ว่าหลายคักสิใส่ปุ๋ยแนวใดจังค่อยสิหน่วยใหญ่ให้พุ่นน่ะมีแต่กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อนำกับบ่ทันอู้ยปานสิไปทอดผ้าป่าพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาส้มสวนยายแจ่มสวนอยู่อำเภอนาเชือกเด้อพี่น้องตำบลปอพานอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม อยู่ในตำบลเลยเด้อพี่น้องอยู่บ้านปอพานเลยไผผ่านไปผ่านมาแวะชมเด้อพี่น้องเด้อเดือนสิงหาค่อยสิได้ขายนี่ ประมาณว่า สิงหาประมาณกลางเดือน ประมาณวันที่10ถึงวันที่15ก็สิมีส่วนที่เก็บออกแน่แต่ว่าหมู่นี้บ่กลางเดือนสิงหาก็ยังบ่ทันได้เก็บเด้อพี่น้องนี่ปลายเดือน ตัวนี้จะเป็นปลายเดือนสิงหาเพราะว่ามื้อนี้วันที่13 14เข้าไปแล้ว13 14กรกฎาคมฮะเดือนหน้าเดือนหยังเฮ้ยสิงหาติแม่นบ่ฮะข่อยไล่เดือนผิดเนาะนั่งได้นี่พี่น้องเมื่อยนั่งยายแจมปวดขาน้ำคนอ่ะพาพี่น้องส้มสวนนั่งส้มอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ห่อบ่ได้พ่อ10 ต้น20 ต้นซ้ำสมังห่อลัดตาลัดหลังอยู่นี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆคุณเฒ่าสมพงษ์อยู่ทางหลังอุ้ยต้นสีทองก็มีได้พี่น้องคุณฝรั่งสีทองสมพงษ์อยู่ทางหลัง นี่ที่ว่าติดรากปม เหลืองๆนี่ ปลานี่ปีก่อนเนาะปีที่แล้วบ่ได้ปีก่อน โอ้ยหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องหน่วยก็ใหญ่ผิวก็สวยงามก็งามนี่มองนี่ เอารถยู่เขามานี่ผู้ใดเฝ้าเฝ้า มันซื้ออยู่หน้าสวนนี่เฝ้าเฝ้ารถยู่เขามาเข็นอยู่ซอยนี่เลยนี่ แต่ว่าปีนี้ติดรากปมพุ่นเป็นสีทองเลย ประมาณว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ20-30ต้น จากฝรั่ง150ต้นต้นใหญ่นี่150ต้น ต้นน้อยนี่ ต้นน้อยอีก150เป็น300แต่ว่าทางนี้ไปหอดพูนนี่บ่เป็นหยังเป็นแต่ช่วงนี้แหละ ย่านล่ามอยู่พี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วบ่ได้ปีนี้ ดกคักดกแน่ แต่ว่ายายแจ่มก็มีเด็ดถิ่มน้ำอยู่มันก็ขึ้นไม่เรื่อยสิเป็นรุ่นเลยเด้นี่ นี่ห่อรุ่นรอบที่สองแล้วเป็นรุ่นรุ่นมันจะมีอยู่สองรุ่นสามรุ่นรุ่นที่สามสิน้อยลง รุ่นแรกก็หลายห่อจากหน้าสวนทางพุ่นมาสุดท้ายสวนทางนี้แล้วก็ไปเริ่ม ทางหน้าสวนทางพุ่นมาสุดท้ายสวนทางนี้300ต้น เอาบักคักเลยพี่น้องเพราะว่าต้นทรงพุ่มใหญ่แล้ว ผู้ใดสิว่าเอาหลายๆมันหน่วยบ่ใหญ่ บ้านเฮานี่เพิ่นบ่กินหน่วยใหญ่พี่น้องบ่กินหรูอยู่แพงกินพอ หน่วยน้อยๆพอได้กิน หน่วยใหญ่หลายมันได้น้อยเพิ่นว่า แต่ว่าผู้มักหน่วยใหญ่ก็เนื้อหลายคือว่าล่ะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะสวนภูริดานะคะ สวนภูริดาชาแนล เฮ็ดงานหน้าดำคำเครียดแล้วมื้อนี้ ถ้าสมพงษ์ฮอพุ่น พันใบมื้อนี้1,300หมดเลยบ่เฮ้ยที่เฮาเอามา มื้อเช้าอีนางมาให้300เอามานำอีโอ1,200ของข่อยอยู่หันอีกเป็น1,500อู้1,600 1,500 1,600 1,600ใบมื้อนี้ฮอ ยังบ่พอพี่น้องเต็มอยู่ ให้ส้มนะคะให้ส้ม ชวนชมสวนป้าแจ่มเด้อพี่น้อง ทางนั้นบ่ทันได้ตัดหญ้าพูนทางพุ่นกระดกคือกัน ทางพุ่นกระดกตัดหญ้าแล้วสิเลาะมอง สุดพุ่นเลยสุดถนนพุ่นเลยอันนั้นบ่ทันตัดหญ้าอันนี้ตัดแล้ว โอ้ย ปวดขา ยืนหมดมือหลายพุ่น สวยงามไหมคะ เป็นอุโมงค์เลยหม่องนี้ <laughs> สิเอารถยู่เข้าได้บ่นี่ สิเอารถยู่เข้าได้บ่นี่แหวกม่านออกมาบักอย่างคักเนี่ยถ้าหน่วยใหญ่นี่โค้งลงมาใส่กันหมดเลย อันนี้คือป่าน้อยเด้อพี่น้อง ทางนี้ป่าน้อย ป่าเล็ก คันผู้ใดอยากรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดค่อยดกคักแท้กะ หลังบ้านเด้อค่ะเด้อ 0908538993 สำหรับปุ๋ยทางดินเฮานี่สูตร 15 พี่น้อง สูตร 15 ใบถึงได้หลายจั่งซี้เด้ ใบหลายหน่วยก็หลายคือกัน ยายแจ่มบ่เคยกักดอกเรื่องปุ๋ย สูตร 15 ตลอด ใช้สูตร 15 ตลอด แล้วก็เอา 0060 มาใส่ตอนเฮาห่อแล้วแล้ว แค่นั้นเอง ทุกปีสิบ่ใส่ สิใส่นมหมัก บ่ได้ใส่ปุ๋ยหวานดอกทุกปี แต่อันนี้มันสิได้ใส่อยู่ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งบ่ใส่เลย นมหมักอย่างเดียวเอาอยู่ สูตรนมหมักเฮาก็เฮ็ดใส่คลิปไว้เด้อพี่น้องเด้อ เลื่อนหาเบิ่ง นมหมักสูตรสวนภูริดาไม่พอขายน่ะ ไปใส่ก็แซ่บอยู่ ไคแน่อยู่ มื้ออื่นก็ฉีดนมหมักก่อนห่ออีกนะเด้อ เฒ่ากบเอ้ย เหลือหลายอยู่ เดี๋ยวมันสิขาดความหวาน มื้อนี้บ่ได้ฉีด ฉีดไว้แต่หลายมื้อแล้ว ฉีดนมหมักก่อนห่อ นมหมักกับนมจืดโรงเรียนน่ะพี่น้อง นมจืดทั่วๆ ไป แล้วก็นมเปรี้ยว แล้วก็แป้งข้าวหมาก เข้าไปเบิ่งเด้อ วิธีเฮ็ดอยู่ในคลิปเด้อพี่น้อง คันเว้าแต่ปากนี่ คันเว้าแต่ปาก บอกแต่ปากกะอัน นึกภาพบ่ออก เข้าไปเบิ่งเอาโลดค่ะ คลิปนะคะ สวนภูริดาชาแนลนี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้กะ มาชมสวนกันยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อยๆ ก็เลยถ่ายคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พระเอกห่อผู้เดียวเลย บ่จ้างคนพี่น้อง ว่าสิจ้างผู้สาวมาห่อซอย ลาวก็บ่เอา ลาวห่อผู้เดียวเอาอยู่แล้วว่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ